สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่สอนการเรียนรู้พระเครื่องไทยนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี ร่วมกับสมาคมพระเครื่องพระนิยมแห่งสยามนะครับ โดยอาจารย์ปลัดเสฏฐวุฒิ นาคทั่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับเรื่องพระบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนในการดูสือส่องพระบางขุนพรหมนะครับ ครับผม
ดู แค่ไหนเนี่ยกล้อง
ตอนนี้อาจารย์อยู่ครับ
อ๋อแค่แค่นี้ก่อนเนาะโอเค
ครับผมที่อาจารย์ก่อนก็จะเริ่มขึ้นแล้วก็ไปโน่นเลย
อ่าก็ไปนู่นเดี๋ยวก็ออกไปนู่นต่อใช่ไหม
ครับ
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้เองเนี่ยเราก็ ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้พระเครื่องไทย วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีนะร่วมกับสมาคมพระเครื่องยอดนิยม นะครับ ก็ได้เปิดหลักสูตรเกี่ยวกับ การเรียนการสอนวิชามาตรฐานพระเครื่องไทย ซึ่งในนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหม เนาะวัดขุนพรหมกันนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ติดภารกิจอยู่นะครับที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นห่วงเวลาที่ที่ เวลาที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะฮะที่จะต้องเรียนรู้ไปเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาแบ่งหัวข้อในเรื่องของการเรียน พระสมเด็จกรุขุนอินทประมูลเนี่ยก็จะในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของทฤษฎี นะฮะช่วงเช้าทฤษฎีแต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็เรื่องของภาคปฏิบัติเรื่องของการ การดูเนื้อดูพิมพ์ นะครับโดยใช้กล้องขยายกำลังสูงนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายจริงๆก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบนะฮะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดู พระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย ในศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหลายนะฮะที่ที่มีมานะครับที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ได้ได้เขียนไว้นะฮะที่ที่ได้เขียนไว้แล้วก็ เอ่อเราก็นำมานะครับให้ ให้พวกเราได้ศึกษากันที่สนใจกันจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ส่งมอบความรู้ให้ให้กับ คนที่สนใจจริงๆเนี่ยต่อยอดลงไปเนี่ยความรู้มันจะหายไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปไว การเรียนรู้ก็ มีการพัฒนาไปมากขึ้นนะฮะการเรียนการสอนมีการพัฒนาไปมากขึ้น และผู้สนใจพระเครื่องเนี่ยยิ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่มอบความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องให้เขาไป เขาก็จะไม่ได้เขาก็จะไม่ได้รับ เสร็จแล้วพวกเขาก็จะไม่ได้รับอีกกลุ่ม ซึ่งเป็นพระใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยพระเก่าทั้งหลายเนี่ย ทั้งพระเก่าพระผุพระตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามันก็จะถูกอ่าก็จะ ถูก ลดความสนใจมากลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเพราะในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นในเชิงของเรื่องของพุทธพาณิชย์ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เราเราเราก็ต้องเข้าใจนะเราเข้าใจระบบไปนะครับหนึ่งเราเข้าใจตัวเราว่าเราต้องการเรียนรู้เรื่องอะไรสองเราเข้าใจ เรื่องพระเป็นไงแล้วก็อันที่สามคือเราเราควรเข้าใจตัวระบบของทั้งหมดนะฮะทั้งหมดไป เราไม่ได้ไปปิดกั้นว่าเรื่องของการเรื่องของในเชิงพาณิชย์อะไรต่างๆพวกนี้นะเราก็กระบวนการก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเรื่องของ เอ่อพระสมเด็จกุ วัดบางขุนพรหมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาเรียนรู้จริงๆเนี่ยอยากให้ศึกษาพระสมเด็จกุบางขุนพรหมเนี่ยอย่างจริงจัง เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถ้าพระสมเด็จที่เกี่ยวพันกับ สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี ที่มีหลักฐานที่ ชี้ชัดมากที่สุดนะ ที่ชี้ชัดมากที่สุดเนี่ย คือพระสมเด็จกุ วัดบางขุนพรหม เพราะอะไรเพราะมีการเปิดกลุ่มอย่างชัดเจน ถูกระบุไว้อย่างชัดเจน เนี่ยเราเราสังเกตไหม พระสมเด็จวัดระฆังมีไหม ไม่ได้ชัดเจน ใช่ไหมมันเป็นเพียงเพียงเรื่องของคำบอกเล่าความตำนานว่าควรจะเป็นอะไรอย่างไร วัดเกตก็เหมือนกัน วัดเกตชโยก็เหมือนกัน นะครับมันก็เป็นการแตกกลุ่มที่อะไรออกมาก่อนแต่ถามว่ามีบทบันทึกไหมมีบันทึกแต่มีภาพถ่ายไหม ไม่ได้มีการบันทึก ดังนั้นเนี่ยพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมเนี่ยผมมองนะตามตามตามแนวคิดเลยเนี่ยผมบอกว่ามันน่าจะชัดเจนมากที่สุด เนาะ ทีนี้เรื่องของการ ถ้าเรา ศึกษาพระบางขุนพรหมอย่างชัดเจนมากที่สุดเนี่ยแล้วมันก็จะต่อยอด หนึ่งต่อยอดขึ้นบนสอง ย้อนหลังไปได้เช่นไปวัดระฆังไปวัดเกตแล้วไปไปพระกุอื่นที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสมเด็จจารย์โตพรหมรังสี เนี่ยถ้าถ้าถ้าเรามองกึ่งกลางนะเป็นเป็นเป็นตัวกึ่งกลางเพราะมันมัน เอ่อพระสมเด็จกุบางขุนพรหมเนี่ยมันชัดเจนนะฮะเช่นเอาเคบทบันทึกไว้ว่า
แต่ต้องได้
นะนะมันจับต้องได้แล้วอะไรได้ ทีนี้ทั้งทั้งตัวที่บทบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยมันมี มันมีนะมันมีตรงนี้เราก็พยายามที่จะ ให้ ปรับความเข้าใจนะครับปรับความความรู้ว่ามองมองภาพรวมของของพระให้ออกนะครับว่า เรา พวกเรากันเองนะครับจะศึกษายังไง เนี่ยเช่น พระสมเด็จวัดระฆังเราเรียนไปแล้ววัดเกตแล้วบางขุนพรหม เดี๋ยวก็พระสมเด็จที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่โตอีกนะมีขุมอินทประมูลอย่างเงี้ยกุวัดสตือหรือกุอื่นๆนะครับทีนี้ในตัวบริบทในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย ผมก็อยากจะให้เข้าใจว่า เรามาเรียนรู้ในอดีตที่ถูกบทบันทึกไว้ว่ามันมีอะไรกันบ้าง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเรื่องของพิมพ์เรื่องของเนื้อ เรื่องกระบวนการความเก่าความเป็นธรรมชาติ นะครับ ซึ่งพระสมเด็จกุ บางขุนพรหมเนี่ยก็ยังมีอีกหลาย อีกอ่าเขาเรียกนะอีกหลายกลุ่มนะครับอีกหลายกลุ่มที่ ที่ถูกระบุมานะครับเช่นกลุ่ม ในกลุ่มที่ออกไปก่อนนะที่อ่าเช่นกลุ่มเก่าใช่ไหมกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่อ่ากลุ่มเก่ากลุ่มใหม่เสร็จแล้วก็จะไปเรื่องของ กลุ่มอื่น ซึ่งก็กำลังบทวิเคราะห์กันอยู่เช่นกลุ่มสายลำปาง อ๋อนะอันนี้ก็ไปกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้ทำการศึกษาอะไรอยู่มากมายอยู่พอพอสมควรนะฮะอยู่พอสมควร ก็ขบวนการเนี่ยก็ขบวนการเรียนรู้เนี่ยของพระสมเด็จกูเนี้ย เราต้องเข้าใจในบริบทของทั้งทั้งทั้งหมดก่อนนะครับหลักการเรียนพระพระเครื่องการเรียนพระเครื่อง ถ้าเราเข้าใจมันทั้ง ทั้งสามระบบนะทั้งไอตัวตัวตัวทั้งสามระบบนะครับ
นี่ เดี๋ยวพอเอามาเปิดให้แล้วให้
ครับ
เออ
ทาน
มันดูครูบาเอ๊ะเงียบปิ๊บเลย
มาดูบางขุนพรหม
วันพฤหัสก็
โอ้โห
เออ
เขียว
บาง
ต้อง
ใหญ่
ขุนพรหม
มาพฤหัสใช่ไหม
เรา
นั่นแหละฮะ
วันหัสต้องมานี่มา
ตอนบางขุนพรหมมัน
เรา
คุยกับ
ต้องแขวนพระบางขุนพรหม
เราเราโทรหา เออเราโทรหาไม่รับเราสักทีเลยที่เราก็โทรหา
ข้าวเหนียวมะม่วงไหม นะพี่
นะ
พี่ข้าวเหนียวมะม่วงไหมเดี๋ยวจะไปอาณาชีวะเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาราดให้ทานเลย
อี
ตรงรมนะโอ้
เออ เราถึงที่ไร
ไม่ใช่ต้องตอนโค้งหน้าหน้าพันสิบเอ็ดเนี่ยเหรอ
โลละสองร้อยสามสิบ
อ่าหน้านี้ก็ได้เดี๋ยวไปตอนสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเอา
อันนี้อันนี้ที่ไหนวิหารแดงปะ
แคท
วิหารแดงเหรอ
อ๋อของ
อุ้ยเขียวใหญ่มันอร่อยมากเลยนะ
ของหลวงปู่สุวรรณวัดที่คงเสวนาพระบาท
เออ
พระบาทใช่ไหมที่ว่าไอ้สมเด็จหีบที่อะไรนะ
โลกไหม
ไม่ใช่ใช่นั่นสมเด็จพระดี
เราไปหลังไปเก็บ
เหรอ
นั่นปู่คนนี่ปู่สุวรรณ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ประมาณปีสองพันห้าร้อยอ่ะที่วัด
วันหลังไป ไปวินเซอร์กอล์ฟ
ที่อ่ะ บาง